สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทรภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันหรือเปล่า เวลาที่คุณเริ่มเรียนภาษาเยอรมันใหม่ๆ แต่พอมีชาวต่างชาติรู้ว่า เฮ้ย คุณเรียนภาษาเยอรมันนะ เขาก็พยายามที่จะมาสื่อสารกับคุณในทันทีเลย แต่ว่าช้าก่อนพักก่อนนะคะ เราเพิ่งจะเริ่มเรียนเท่านั้นนะคะ เราจะบอกเขายังไงดีว่าเราเพิ่งจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูกันนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะทุกคน หมายเลขหนึ่ง Ich spreche nur ein wenig Deutsch. Ich spreche nur ein wenig Deutsch. Ich spreche nur ein wenig Deutsch นะคะ แปลว่าฉันนะคะพูดภาษาเยอรมันได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ Ich spreche nur ein wenig Deutsch นะคะ ฉันพูดภาษาเยอรมันได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ หรือประโยคที่สองค่ะ เรากำลังที่จะแบบเพิ่งจะสนใจค่ะ ยังไม่ได้ลงเรียนแบบ อาร์ ไอ อาร์ วาย บี ไอ จริงจังนะคะ เราเพิ่งจะเริ่มเรียนอาจจะดูใน YouTube หรือว่าอ่านเองในหนังสือนะคะ เราก็จะพูดประโยคแบบนี้ได้ค่ะ หมายเลขสองนะคะ Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Aber ich bin noch ein Anfänger. Aber ich bin noch ein Anfänger. เอาใหม่นะคะ Ich lerne Deutsch. Aber ich bin noch ein Anfänger. Ich lerne Deutsch. Aber ich bin noch ein Anfänger. แปลว่า ฉันเรียนภาษาเยอรมัน แต่ว่าฉันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ Anfänger ก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่าเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะสำหรับใครนะคะที่เรียนเยอรมันนะคะ เพิ่งอยากจะสนใจเรียนแบบเริ่มต้นนะคะ อาร์ ไอ คอร์สโค้ชรภัทรมีคอร์สตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ จนจบ อาร์ ไอ จนสอบเลยนะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านทาง Facebook มาได้เลยนะคะ Facebook ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะเอาล่ะค่ะ ข้อสามนะคะ ข้อสามทุกคนดูนะ Ich möchte mein Sprachniveau Ich ich möchte Ich möchte mein Sprachniveau in Deutsch verbessern. Ich möchte mein Sprachniveau in Deutsch verbessern. Ich möchte mein Sprachniveau in Deutsch verbessern. แปลว่า ฉันต้องการ ฉันต้องการ ที่จะทำไมคะ ที่จะฝึก ภาษาของฉันเนี่ย ภาษาเยอรมันของฉันเนี่ย ให้มัน verbessern นะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ ฉันต้องการที่จะฝึกระดับภาษาของฉันนะคะ ให้ฉันต้องการที่จะฝึกระดับภาษาเยอรมันของฉันนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ สองประโยคแรกเนี่ยเราใช้แบบออกตัวได้ค่ะ ส่วนประโยคเนี้ยเวลาใครเขาถามแบบเวลาที่คุณอยากจะไปขอฝึกกับใครอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขาถามว่าทำไมคุณถึงแบบไปลงเรียนจริงจังเงี้ยค่ะ ทำไมถึงไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็พูดแบบนี้ได้ว่าเนี่ยฉันอยากจะฝึกภาษาเยอรมันของฉันน่ะให้มันดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาไปตอบคำถามได้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่เนี่ย ใช้แบบนี้ได้ค่ะ ในกรณีที่เขารู้แล้วว่าคุณกำลังเพิ่งฝึกใช่ไหมคะ แล้วบังเอิญว่าคุณอาจจะอยู่ในสังคมที่มีคนเยอรมัน หรือว่ามีเพื่อนเยอรมันชาวต่างชาติที่เขาค่อนข้างใจดีค่ะ คุณก็เวลาแล้วค่อนข้างใจดีในที่นี้หมายหมายหมายความว่าคุณพยายามที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหม แล้วเขาอยากจะช่วยคุณน่ะ แล้วหรือไม่ก็คุณอยากให้เขาคุณอยากให้เขาช่วยคุณน่ะ คุณพูดประโยคนี้ได้นะ Könnten Sie mich bitte korrigieren? Könnten Sie mich bitte korrigieren นะคะ ประโยคนี้แปลว่าเวลาที่คุณพูดภาษาเยอรมันออกไปใช่ไหมคะ แล้วคุณไม่แน่ใจว่าแบบถูกหรือผิดอะที่คุณใช้อะคุณก็บอกเขาว่า Könnten Sie mich bitte korrigieren นะคะ แปลว่าเออเนี่ยคุณช่วยแบบแก้ให้ให้หน่อยได้ไหม แก้ประโยคที่เราพูดให้แบบถูกต้องให้หน่อยได้ไหม จริงๆ ถ้าคุณเจอคนใจดีแล้วมีประโยคนี้สักประโยคนึงนะ ภาษาเยอรมันคุณก็จะเก่งแล้ว เพราะจะมีคนมาเจ้าของภาษาจะมาแก้ให้คุณตลอดเลยอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะคะ และข้อห้าค่ะ ข้อห้าเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะแบบไปเข้าห้องแชทหรือว่าเพิ่งเจอเพื่อนต่างชาตินะคะ เราไปชวนเขาคุยกันได้นะคะทุกคน Haben Sie Zeit? Haben Sie Zeit? คุณมีเวลาไหมนะ Haben Sie Zeit, um mit mir zu sprechen? นะคะ Haben Sie Zeit, um mit mir zu sprechen? แปลว่าคุณมีเวลาที่จะมาคุยกับฉันไหมอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคุณพูดอย่างนี้เลยนะ Haben Sie Zeit, um mit mir zu sprechen? คุณมีเวลาที่จะคุยกับฉันไหม สมมติเวลาคุณคุยแชทๆไปแล้วคุณผิดบ้าง คุณก็แบบ Können Sie mich bitte korrigieren? ช่วยแก้ให้หน่อยได้ไหม ตรวจให้หน่อยได้ไหม คือทำประโยคนั้นสิ่งเหล่านั้นที่เราพูดไปเนี่ยให้มันถูกต้องให้ดูหน่อยได้ไหมนะคะเอาล่ะค่ะ คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้ของโค้ชค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ โค้ชรภัทวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ